พรรคเพื่อไทย พท.ประสบความสำเร็จในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตรา 256 แก้ไขเพิ่มเติมหมวด1เศษ5ส่วน1ทั้ง 3 ร่าง ซึ่งร่างพรรคตัวเองเป็นหลักว่านสสร.จัดตั้งไม่ยึดโยงประชาชน เพื่อไทยหนุนรับหลักการ 3 ร่างแก้รัฐธรรมนูญดันร่างพรรคตัวเองเป็นหลักหวั่น สสร.จัดตั้งไม่ยึดโยงประชาชน นายชนินทร์รองโฆษกพรรคพท.พรรคประชาชน ปชน.และพรรคภูมิใจไทย พท.ประสบความสำเร็จในการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งพรรคพท.ยืนยันว่าเพื่อให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ราบรื่นมากที่สุด เรายินดีที่จะเปิดทางและรับหลักการในวาระหนึ่งทุกฉบับเพื่อเร่งรัดให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร.ขึ้นมาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แม้ว่าในการรับหลักการทั้ง3ร่างนั้น จะไม่มีปัญหาแต่พรรคพท.ยังมีข้อกังวลและข้อห่วงใยต่อรายละเอียดต่อร่างของพรรคพท.เป็นอย่างมาก เนื่องจากที่มา ขององค์สสร.มีจุดอ่อนเรื่องการยึดโยงกับประชาชน คือการที่ผู้เสนอตัวเป็นสสเสือรอเรือ สามารถเข้าสู่การเลือกของสมาชิกรัฐสภาได้เลย โดยไม่ต้องผ่านกลไกการกลั่นกรอง หรือการเลือกโดยพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้งทางตรง ซึ่งสิ่งนี้อาจนำไปสู่สสร.จัดตั้งที่สิทธิ์เข้ามาร่างรัฐธรรมนูญผ่านกระบวนการฮั้วกันโดยไม่ต้องสนใจคุณสมบัติหรือความเหมาะสมในสายตาประชาชนแต่อย่างใด นายชนินทร์กล่าวต่อว่าขณะที่ร่างของพรรคปชน.ที่ปัจจุบันแม้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของสสร.ให้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว แต่ยังมีโครงสร้างของสภาที่ปรึกษาการยกร่าง ซึ่งมีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงฉะนั้น จึงกังวลว่าในอนาคตจะมีผู้ที่หวังจะขัดขวางกระบวนการและหยิบเรื่องนี้ไปเป็นประเด็นร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความว่ามีการเลือกตั้งทางตรงหรือไม่ ซึ่งอาจทำให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญถูกทอดเวลาหรือถูกยื่นระยะเวลาออกไป นายชนินทร์กล่าวอีกว่าฉะนั้นเราจึงเห็นว่าในชั้นรับหลักการหากสมาชิกรัฐสภาลงมติรับการทั้ง3ร่างพรรคพท.จะเสนอขอให้ใช้ร่างของพรรคพท.เป็นร่างหลักในการพิจารณาต่อในชั้นคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญเพื่อให้ร่างที่จะออกมามีความยึดโยงกับประชาชนและลดความเสี่ยงที่จะถูกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความในอนาคตโดยรายละเอียดของร่างพรรคพท.ในเรื่องที่มาสเสือรอเรือเรามีการจัดตั้งสสเสือรอเรือทั้งหมด 151 คน โดยไม่ได้เป็นสสเสือรอเรือที่มาจากการเลือกตั้งทางตรงแต่เป็นการเลือกทางอ้อมประกอบกับการแต่งตั้งจากตัวแทนของกลุ่มองค์กรต่าง งซึ่งรูปแบบนี้อาจจะมองว่าเป็นรูปแบบที่เป็นตรงกลางและมีความสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญสามารถทำให้การขับเคลื่อนการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสสเสือรอเรือเกิดขึ้นได้จริง